คำว่าพระกรรมฐานนี่รวมทั้งสองอย่าง ทั้งสมถภาวนาด้วยวิปัสสนาภาวนาด้วย คำว่าสมถภาวนา หมายถึงว่าทำจิตให้ว่างจากนิวรณ์ และจิตเป็นสมาธิ ถ้าจิตไม่ว่างจากนิวรณ์จิตจะเป็นสมาธิไม่ได้ นิวรณ์มีห้าอย่างคือหนึ่ง ความรักรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศที่เกี่ยวกับกามฉันทะ สองอารมณ์ไม่พอใจ สามความง่วง ที่จิตฟุ้งซ่านเกินไป ห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ ทั้งห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้ามีในใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทเวลาที่เจริญสมาธิ เวลานั้นจิตของท่านจะไม่มีสมาธิ เพราะว่านิวรณ์เข้าไปฆ่า แต่การที่เราจะห้ามนิวรณ์เนี่ยมันห้ามกันนานไม่ได้ บางคราวเราอาจจะห้ามได้แค่สองสามนาทีจิตเป็นสมาธิทรงตัว แต่ว่าเดี๋ยวหนึ่งนิวรณ์เข้ามาแทรกอันนี้เป็นของธรรมดา เราก็ต้องถือว่าเวลาไหนที่จิตว่างจากนิวรณ์เวลานั้นเราทรงสมาธิได้ เวลาไหนที่นิวรณ์เขาแทรกใจสมาธิก็เหลว ก็ล้มเหลวไป พอกำลังใจดีเราก็เริ่มต้นใหม่ รักษากำลังสมาธิใหม่ คำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจ คือตั้งใจไว้เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะ อย่างเวลานี้เราฝึกกัน เวลานี้ก็ตามเวลาสมัยพระเจ้าก็ตามก็เหมือนกันเราฝึกตามสมัยนั้นนะ ให้ใช้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ขณะใดที่จิตรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก แล้วก็ไม่คิดถึงอย่างอื่น เวลานั้นถือว่าจิตว่างจากนิวรณ์เป็นสมาธิ แล้วถ้าภาวนาด้วย จิตยังทรงคำภาวนาอยู่ด้วย ทรงลมหายใจเขาออกด้วย หรือว่าลมหายใจเขาออกหายไปหรือแต่คำภาวนาก็ใช้ได้ อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างนี้ถือว่าจิตเป็นสมาธิ นี่คำว่าสมาธิธรรมดา ถ้าไม่มีวิปัสสนาญาณเข้าช่วย เราก็ไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้การที่เป็นพระอริยเจ้าได้ก็ต้องมีวิปัสสนาญาณเข้าช่วย คำว่าวิปัสสนาญาณ แปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง นี่ยากยากไหม มันยากใช่ วิปัสสนาเนี่ยเราฟังกันบางทีเราไม่รู้เรื่องว่ามันยากเหลือเกินความจริงไม่ยาก เรียกว่ายอมรับนับถือความเป็นจริงผู้ภาษาไทย ความเป็นจริงมีอะไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้พิจารณาร่างกาย ร่างกายเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนในท่ามกลาง มีการป่วยไข้ไม่สบายในท่ามกลาง ถ้ามีการสลายตัวเป็นในที่สุด รู้แค่นี้ไม่ใช่รู้มาก อย่างปริชาติมันรู้มากกว่านี้ ให้อธิบายน้ำท่วมทุ่งเลย พอผลที่สุดตักไม่ติดน้ำ วิปัสสนาญาณแปลว่ายอมรับนับถือความเป็นจริง ถ้าจิตใจของเรายอมรับนับถือความเป็นจริง จิตใจมันก็ไม่มีทุกข์ ความทุกข์ทั้งหลายทั้งหมดมันจะอยู่กับร่างกาย ใจไม่ทุกข์ด้วย จะยกตัวอย่างให้ฟังอะไร อย่างพระพุทธรูปเนี่ย กายท่านก็ไม่ทุกข์ ใจก็ไม่ทุกข์ใช่ไหม เพราะท่านไม่มีใจมี ไม่มีหิน ก็เป็นว่าการเจริญพระกรรมฐาน ต้องศึกษาทั้งสองอย่าง ทั้งสมถะด้วยวิปัสสนาญาณด้วย อันดับแรกให้ทุกคนกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก ให้ใช้คำภาวนาควบคู่กันไป สำหรับเบื้องต้นคำภาวนานี่ไม่จำกัด ใครภาวนาจะแบบไหนคล่องก็ว่าตามนั้นไม่ต้องเปลี่ยน เพราะคำภาวนาเป็นเครื่องโยงใจทรงสมาธิ ในเมื่อภาวนาไปภาวนาใจจิตใจไปสบาย แล้วก็จิตตกลง จิตไม่ทรงตัวตอนนี้จิตอยู่อยู่ในขั้นอุปจารสมาธิ ก็ใคร่ครวญทั้งร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมด ร่างกายของเขาร่างกายของเราเหมือนกันหมด มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วมันก็มีความเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆจากเด็กเล็กมาเป็นเด็กใหญ่ จากเด็กใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาว จากความหนุ่มเป็นสาวเป็นวัยกลางคน จากวัยกลางคนเป็นคนแก่ ในช่วงนี้มันก็มีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นปกติ อันนี้เป็นวิปัสสนาญาณ ให้ยอมรับนับถือตามความเป็นจริงของมัน ถ้ามันจะแก่ก็ใจคิดว่าธรรมดาของมันต้องแก่ปล่อยให้มันแก่ไป ห้ามมันก็ไม่ได้ ถ้าถึงเวลาที่มันจะป่วย เราก็ห้ามไม่ได้มันก็ต้องป่วยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าถึงวาระมันจะตายก็ตามใจมัน ไม่ตามใจมันมันก็ตาย แต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่มีบุญอยู่บ้าง พอสมควรนะ ให้มีบุญพอสมควร ถ้าตายแล้วไม่ไปนรก เอาให้พ่อจะเล่าตัวอย่างให้ฟังไหม เอาเรื่องของพ่อเองนะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ฉันเองกับทุกคนเหมือนกัน เวลานั้นมีงานหนักมากเกี่ยวงานก่อสร้าง ไอ้เวลาที่เจริญสมาธิจริงๆมันมีเวลาน้อย เวลาจะใช้ได้เฉพาะเวลานอน ถ้านอนลงไปหัวถึงหมอนก็เริ่มภาวนา ภาวนาก็ไม่ได้มากเผลอไม่ได้ พอเริ่มจับวิปัสสนาญาณ ไอ้ภาพวิปัสสนามันไม่เกิด หินทรายมันเกิดขึ้นมาแทน กองหินกองทราย ที่เรากำลังจะก่อสร้าง พอเริ่มคิดปั๊บไอ้งานที่ก่อสร้างเข้ามาขวาง และกว่าจะลบล้างมันได้ก็ต้องใช้เวลา ก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างเนี้ย จะเหมือนกับทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ยนะ เหมือนเหมือนกัน แต่บางครั้งฉันยังคิดว่าชาวบ้านสบายกว่าฉัน เพราะว่าชาวบ้านตอนนั้นบ้านนอกสามสี่ทุ่มเขาดับไฟหมดแล้ว เราเป็นพระตีสองยังไม่หลับ ต้องคิดถึงเรื่องของงานบ้าง ไอ้การทำงานทุกอย่างมันต้องใช้เงิน จะได้เงินมาจากไหน จะได้ของมาจากไหน แล้วก็ต้องใช้คน คนบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดี นั่นลำบากไปหมด นี่ก่อนปีพศสองพันห้าร้อยสามปี มีความรู้สึกว่าปีพศสองพันห้าร้อยเราจะป่วยหนัก แล้วว่าจะต้องนอนโรงพยาบาลสองปี เมื่อมีความรู้สึกตามนั้นขึ้นมาก็คิดว่าการป่วยคราวนี้ก็ไม่แน่นักมันจะตายหรือไม่ตาย เพราะว่าเป็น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 วาระที่ท่านกำหนดไว้ว่า ถ้าต่อไว้สิ้นสุดแค่พศสองพันห้าร้อย ก็แทนที่จะนั่งเจริญภาวนา ก็เร่งรัดในการก่อสร้างหนักขึ้น สร้างโบสถ์พร้อมกันสองหลัง สร้างศาลาหนึ่งหลัง สร้างโรงเรียนอีกเจ็ดหลังสามปีนะ ตอนนี้มันก็หนักใจในการหาเงิน แต่ก็เป็นการบังเอิญว่าพระท่านช่วย สามารถหาเงินได้ทัน เมื่อพอปีพศสองพันห้าร้อยต้นปี ฝังลูกนิมิตโบสถ์เสร็จ มันป่วยอยู่แล้ว ก็เข้าโรงพยาบาล พอเข้าโรงพยาบาลความจริงเมื่อมาก็มากับเด็กอีกคนหนึ่งเด็กเล็กๆอายุประมาณสิบสองปี พอมาถึงโรงพยาบาล อาการก็มีไม่มาก เรารู้สึกเราไม่มาก แต่ว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลชอบกัน เขาจับมือจากชีพจรนิดหนึ่งนะเขาพาไปห้องห้องหนึ่ง แทนที่เป็นห้องตรวจ เป็นห้องพิเศษสำหรับพักนอน เขาบอกเขาถามว่ามาทำไมคุณมาที่เนี่ยบอกท่านต้องนอนที่นี่ เด็กกลับวัดได้ถามทำไมอ่ะ เพราะท่านต้องอยู่โรงพยาบาล บอกคุณ นี่ฉันจะให้คุณตรวจแล้วขอยาไปกิน เขาว่าไงรู้ไหม เขาบอกว่าพระเราโตได้เฉพาะในวัดนะโรงพยาบาลโตไม่ได้ เออเราเสียท่าเขา เราเสียท่าเขาตอนนั้นนะ เป็นนั้นว่าต้องนอนห้องพิเศษที่เขาจัดให้ อาการมันก็ไม่หนัก ตอนนี้ถึงเวลากลางคืน ป่านนี้มั้ง เวลาทุ่มเศษ รู้สึกมันอืดมันเสียดขึ้นที่ไม่เคยอาการอย่างนี้ไม่เคยมีมีมาก่อน มันอืดอืดเสียดขึ้นมาหนัก ในที่สุดก็ต้องใช้อานาปานสติเข้าข่ม ข่มได้บ้างไม่ได้บ้างในที่สุดก็จับได้แค่อานาปานแค่อุปจารสมาธิ เมื่อจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิมันก็ลดตัวความรู้สึกลดตัว นั่นคืนแรก คืนที่สองเวลานั้นก็เป็นแบบนั้นอีก ทีนี้บอกคืนที่สาม คิดว่าวันนี้มันต้องมาอีกอาการแบบนี้วันปกติเวลาธรรมดาก็ไม่เป็น เวลากลางวันธรรมดาธรรมดาเหมือนคนธรรมดาทุกอย่าง แต่ถึงเวลานั้นมันเป็น คิดว่าวันที่สามนั้นมันต้องมาใหม่ เลยให้พยาบาลไขเตียงแบบนั่งไว้ แล้วก็นั่งเข้าสมาธิคอยมันมา มันเข้าสมาธิพอมีอารมณ์ดี ไอ้โรคมันไม่มา แต่ก็มีคนมาเหมือนกันคนที่มาคือสามบดีพรหม ถ้าสามบดีพรหมท่านมาแต่งตัวเต็มยศ มีชุดดวงชฎาเรียบร้อยนะ แหมทองเต็มตัวคิดถึงไอ้ฝันเพชรเพชรเต็มตัว ให้ฝันนอนใกล้ๆนะ ให้มาแกะทีละเม็ดสองเม็ดถึงงานมันคุยไม่รู้เรื่อง ท่านก็เลยว่าคุณ พระพุทธเจ้าสั่งให้ไปเฝ้า ถามว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน ท่านบอกว่าอยู่ที่นิพพาน บอกเอางี้ก็แล้วกัน ในฐานะที่ท่านมารับ ท่านก็นำหน้าฉันจะตามหลัง ท่านก็พาออกไปในเวลานั้นไม่รู้สึกว่ามันตายที่ว่าไปเฉยๆตามกันไป แทนที่ท่านจะนำขึ้นข้างบนท่านนำลงข้างล่าง ไปเริ่มต้นตั้งแต่เวจีมหานรก ขึ้นมาทุกขุมชี้ดูทุกขุมว่ามันโทษเป็นทุกข์ยังไง แล้วไปเทวดาทุกชั้น ไปพรหมทุกชั้น พอถึงพรหมชั้นที่สิบหก ท่านก็เลยบอกว่าหน้าที่ของผมแค่นี้ ผมผมพาท่านมาได้แค่นี้ต่อนนี้ไปเป็นเขตของนิพพาน เป็นหน้าที่ของท่านจะไปเอง ความจริงขณะที่ตามท่านไปกำลังมันดีแข็งแรงมากกระปรี้กระเปร่าจับไว้ พอออกจากพรหมชั้นที่สิบหก ก็ปรากฏว่าหมดแรง กำลังโผเพโผเพก็แค่คนเป็นไข้อย่างหนัก แล้วก็จำต้องไปไม่มีใครใครก็ไม่มีไปคนเดียว เดินไปเดินไปก็ไปพบวัดวัดหนึ่ง กำแพงก็สวย กุฏิก็สวยหอระฆังก็สวย มันเหมือนกับแก้วผสมทอง เดินไปรอบๆวัด พระก็ไม่มี แล้วก็เด็กก็ไม่มี ฆราวาสก็ไม่มี เกิดคิดว่าไอ้วัดที่มันวัดอะไรของมันวะไม่มีใครสักอย่าง พอเดินไปเดินไปไปถึงหอระฆังมันต่ำ ก็หมดแรง นอนที่พื้นหอระฆัง พอนอนลงไปหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เห็นพระมาหนึ่งองค์ เดินมาแต่ไกลมีฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการก็ทราบว่าองค์นี้คือพระพุทธเจ้า แต่ท่านเข้ามาท่านไม่ได้เข้าทางประตูกำแพง ท่านเดินลัดกำแพงเข้ามาพอลัดพอถึงกำแพงกำแพงมันขาดออกจากกันไปแยกออกไป พอท่านเดินเลยเข้ามากำแพงก็เข้าไปติดกันตามเดิม มาถึงท่านก็มานั่งใกล้ๆพอท่านมานั่งใกล้ๆข้างๆตัวก็เลยลงลงจากพื้นพื้นหอระฆัง ลงมานั่งข้างล่างกราบท่าน ท่านก็ถามว่าเธอคิดบ้างไหมว่าชาตินี้จะมานิพพาน ก็เลยบอกท่านบอกไม่เคยคิด ท่านถามว่าทำไมจึงไม่คิด ก็บอกท่านบอกว่าในหนังสือบอกนิพพานมันศูนย์ เจ้านิพพานที่ไหน ท่านถามว่าที่นี่เขาเรียกอะไร ก็บอกไม่รู้จัก ความจริงไม่รู้จักจริงๆนะ ท่านถามว่าตั้งแต่เทวดาชั้นจาตุมหาราช ขึ้นมาถึงพรหมชั้นที่สิบหก เคยรู้จักไหม บอกว่าเทวดาตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชถึงพรหมชั้นที่หกอันนี้เที่ยวทุกวัน ไปหาองค์นั้นบ้างไปหาองค์นี้บ้างที่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ว่านิพพานไม่เคยรู้จัก ท่านบอกพรหมชั้นที่หกอยู่ที่ไหนก็บอกแต่ว่าต่ำมาจากนิดหน่อย ท่านถามว่าที่นี่เขาเรียกอะไร ก็ตอบว่าไม่รู้เพราะมันไม่รู้ตอนนั้นนึกไม่ออก ท่านบอกที่นี่เขาเรียกนิพพาน ก็ถามท่านบอกว่านิพพานเขาเขาเขาบอกว่าศูนย์ ท่านก็เลยบอกว่าไอ้คำว่านิพพานศูนย์นั้นมันเป็นคำพูดของคนในศูนย์จากความดี ใช่ไหม นิพพานังปรมังสุญญังบาลีว่าอย่างนั้น ถ้าแปลว่านิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่งคำว่าศูนย์นี่แปลว่าว่าง นี่เวลามันแปลมันไม่แปลตัวศูนย์ออกไป มันเก็บตัวศูนย์ไว้ มันแปลว่านิพพานศูนย์อย่างยิ่ง นิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่งหมายความว่างจากราคะว่างจากโลภะว่างจากโทสะว่างจากโมหะ กิเลสทั้งหมดนี่จะไม่มีในใจของคนที่จะไปนิพพาน นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ถ้านิพพานไม่มีสภาวะเป็นที่อยู่ ไม่เป็นแดนเกิด ก็ไม่มีอะไรรับสัมผัสว่าเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ก็รู้ความว่าท่านยืนยันว่าที่นั่นคือนิพพาน แล้วท่านก็ถามอีกว่าเคยคิดว่าชาตินี้จะมานิพพานบอกไม่ได้คิด ถามว่าทำไม เคยกราบเรียนท่านบอกว่าอาศัยที่วิปัสสนาญาณอ่อน คือตั้งใจไว้อย่างเดียวว่าชาตินี้ถ้าตายจากความเป็นคน ก็จะมาเกิดเป็นพรหม เพราะว่าวิมานที่พรหมมีอยู่แล้ว เคยไปนั่งเล่นนอนเล่นทุกวัน ท่านก็เลยบอกว่าไอ้ที่นิพพานนี่ก็มีวิมานของเธอ ถามว่าวิมานอยู่ที่ไหนบอกไอ้ที่เธอนั่งนี่นะเขตทั้งหมดเนี่ยของเธอ แหมมันโง่ขนาดนั้นนี่ ไอ้ที่เธอเดินไปเดินมาหาพระไม่ได้หาคนไม่ได้มันไม่มีใครเจ้าของมันยังไม่มา ก็เลยมีความเข้าใจ ถ้าท่านก็ถามใหม่ว่ายังคิดว่าจะมานิพพานไหม บอกไม่ไหวครับ กำลังใจไม่มี ถ้าเรานิมิตไม้ขึ้นท่อนไม้ท่อนคือสิบท่อนท่อนนอนยาวแค่ศอก เป็นไม้ลำบางๆ ท่านก็เรียกพระขึ้นมาเก้าองค์ พระเก้าองค์นั้นมาหยิบไม้คนละท่อนละท่อนละท่อนเดินไปเดินแบบสบายๆแต่องค์ที่สามรู้ว่าจะเป็นหลวงพ่อปาน แต่ว่าทุกองค์ได้เห็นหน้าแต่ท่านก็ยิ้มยิ้มคล้ายๆจะรู้จักกัน แต่ว่าเหลืออีกท่อนหนึ่ง ถ้าบอกท่อนนี้เป็นของเธอ ถ้าเธอยกไม้ท่อนนี้ไหวแสดงว่าชาตินี้มานิพพานได้ ถ้ายกไม้ท่อนนี้ไม่ไหวมานิพพานไม่ได้เธอจงไปยกไม้ท่อนนั้นอันนี้เป็นคำสั่ง เป็นคำสั่งนี้เราปฏิเสธไม่ได้ ก็ไปถึงหยิบไม้ตั้งท่ายักแย่ยันเอาเต็มที่เลยนะง้างปั๊บ มันขึ้นมาเบาเหมือนกระดาษ เลยตามพระเก้าองค์ไป ตามไปได้สักสิบเมตรนะมั้ง ท่านเรียกกลับมาบอกไม้วางไว้ก่อน เธอยังไปไม่ได้ต้องกลับลงไปแล้วก็ จะต้องบำเพ็ญด้านวิปัสสนาญาณให้เคร่งครัด ให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริง ก็เลยบอกว่าเวลานี้ การฝึกกรรมฐานหรือการปฏิบัติกรรมฐานย่อหย่อนมาก เพราะงานเกี่ยวงานก่อสร้างมาก ท่านก็เลยบอกว่าไอ้งานก่อสร้างก็คืองานกรรมฐาน มันต้องใช้บารมีทั้งสิบอย่างเข้าควบคุม ถ้าบารมีสิบอย่างไม่ควบคุมตัวจะไม่สามารถจะก่อสร้างได้เลย อย่างหนึ่งทานบารมี เราไปสร้างให้เขา เขาก็ไปทานบารมี สองศีลบารมีเราบอกเราจะให้เขาว่าสร้างเสร็จเราไม่ได้ขายเขานี่เราให้เขาเฉยๆเราต้องมีศีล แล้วก็สามปัญญาบารมีต้องมีปัญญา รวมความว่าต้องมีความอดทนต้องมีสัจจะความจริงใจทุกอย่างมันต้องครบถ้วน ถ้าบารมีสิบไม่ครบมันจะสร้างอะไรไม่ได้เลย เมื่อการเจริญการก่อสร้างของเธอก็เป็นการเจริญกรรมฐานทั้งสมถะวิปัสสนา ต้องใช้ทั้งกำลังสมาธิด้วยต้องใช้ทั้งกำลังปัญญาด้วย มันครบถ้วนอยู่แล้ว เธอเร่งรัดอีกนิดหนึ่ง ให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงนั่นคือสังขารุเปกขาญาณ ให้วางเฉยในร่างกายเสีย ร่างกายมันจะแก่ถือว่าเรื่องธรรมดาที่มันจะแก่ ร่างกายมันจะป่วยถือว่าธรรมดาของมันจะป่วย ร่างกายจะตายถือเป็นธรรมดาของมันนี่เล่าอย่างย่อนะ ก็รับปากท่านแล้วกลับลงมา ก็ลงความว่าปีพศสองพันห้าร้อยตายไม่ได้อีก ท่านก็ตามลงมาต่อให้อีกสิบปี ต่อทีละสิบทีละสิบทีละสิบ ถ้าวันนั้นว่าไอ้นั่นสิบปีครบใช่ไหม ตายไปหลายชั่วโมง ตั้งแต่ประมาณสักสองทุ่ม กลับมารู้สึกตัวเอาแปดนาฬิกา แต่ว่าชาวบ้านเขาอาจจะคิดว่าตายนะเราไม่รู้สึกว่าตายนะ แล้วมาปีนี้ก็เหมือนกัน ตุลานี่ที่ท่านขอไว้เมื่อสองสาม วันที่สิบแปดเป็นวันครบสัญญา ไม่จะตายไม่ตายไม่ตายแต่เมื่อคืนนี้เอาหนัก เมื่อคืนนี้เอาหนักมากนะ ตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งมันหนาวจัด ปากจะเรียกพระเรียกคนข้างๆก็ไม่ได้ห้ามไม่ขึ้น จะหยิบมือไปเอาไปจะเอามือไปหยิบผ้าอีกผืนหนึ่งมาห่มคลุมก็ขยับตัวไม่ได้ มันก็เป็นมายันเช้าถึงเวลาบวงสรวง นี่เป็นว่าเป็นการตัดตอนถึงถึงอายุถึงไขการกำหนดทีไรก็เป็นแบบนี้ทุกที เลยเมื่อตอนเช้านี่ตอนเข้าสมาบัติ ก็ถามลุงท่านบอก ยังไม่เห็นพระพุทธเจ้าท่านต่อให้ ถ้าไม่ต่อให้ ก็เห็นยังไม่เกินวันที่สิบแปด ลุงท่านก็บอกว่าท่านต่อแล้วนะ ถามว่าต่ออย่างไร ตอนที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะตายวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในเวลานั้นไปหาพระเจ้าท่าน เวลาไปลาท่าน ท่านบอกว่าฉันให้บอกให้แกตายปีที่เท่าไหร่ ท่านพูดคำเดียว พอพูดคำเดียวถ้าไม่พูดอีกก็เลยกลับมาที่ที่ที่ดาวดึงส์ พอถึงดาวดึงส์ก็บอกว่าอุจจาระก้อนนี้มันหนักมากมันเป็นอุจจาระก้อนใหญ่ มันขวางมาหลายปี ถ้าเอาออกไม่ได้วันที่สามมกราก็ต้องตาย เทวดาทั้งหมดพรหมทั้งหมดเงียบ ไม่มีใครพูด ก็พูดต่อมาเมื่อขณะลากลับก็พูดองค์เดียวคือสามบดีพรหม เขาบอกว่ามีทางแก้ไขลูก พอท่านบอกมีทางแก้ไขก็ลงมาท่านก็ตามลงมา มายืนที่ด้านศีรษะ เสียงตวาดว่ามึงไปเดี๋ยวนี้มึงไปเดี๋ยวนี้ตวาดสามครั้ง ก็เป็นตัวคนออกมาจากท้อง มือขวาถืออะไรจำไม่ได้ ไม่มองไม่ถนัด แต่มือซ้ายมันเช็ดน้ำตาจะร้องไห้ พอไอ้ตัวนั้นไปแล้วสักประเดี๋ยวนั้นก็อยากเข้าส้วมไอ้เจ้าขี้ก้อนนั้นมันก็เคลื่อนออกมา มันยาวแข็งมาก เต็มลำไส้ เป็นว่าลำไส้ก็เริ่มโปร่ง ตอนนี้ไอ้สัญญาก็เป็นสัญญา ถ้าวันที่สิบแปดไม่ตาย ก็รอไปวันที่สิบแปดปีหน้า วันที่สิบแปดปีหน้าไม่ตายก็รอวันที่สิบแปดต่อไป ไง เอางี้ดีกว่า ฝัน เองอยากให้พ่อตายไหม เอามาปีละล้าน เอาตกลง มันตกลงในปากนะ เขียนเช็คก็ได้ ก็เป็นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ให้คำว่าวิปัสสนาญาณให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกคน จงอย่าคิดว่าเราไม่สามารถจะตัดกิเลสได้ เราไม่สามารถจะไปนิพพานได้อันนี้ไม่จริง ถ้ามีความเข้าใจเรื่องนิพพาน เวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งฆราวาสที่เป็นพระอรหันต์ไม่ได้ จะทรงตัวได้อยู่แค่อนาคามี ถ้าเป็นพระอรหันต์ต้องนิพพานในวันนั้น ตามบาลีบอกว่าไม่เกินเจ็ดวัน จะไม่เห็นใครเกินหนึ่งวันวันนั้นต้องตาย ต้องนิพพาน ฉะนั้นเวลาที่ท่านป่วยหนักๆทุกคน ให้พิจารณาตามความเป็นจริงว่าเวลาป่วยหนักๆอะไรมันก็ไม่เหลือ ราคะความรักในระหว่างเพศไม่มี เพราะร่างกายมีทุกขเวทนา โลภะความโลภก็ไม่เหลือ โทสะความโกรธก็ไม่เหลือ โมหะความหลงที่เหลือนึกว่าตัวดีก็ไม่เหลือ เพราะมีทุกขเวทนามาก ถ้าเวลานั้นหากว่าเราทุกท่านท่านทุกคน เกิดความเบื่อหน่ายในร่างกาย คิดว่าร่างกายที่เต็มไปทุกขเวทนาแบบนี้ เราจะไม่มีมันอีก คิดเพียงแค่นี้นะ ถึงแม้จะไม่คิดถึงนิพพานก็ไปนิพพาน ถ้ากำลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทนึกถึงนิพพานอยู่เป็นอารมณ์ ขอยืนยันว่าเวลานั้นได้อาการเกิดขึ้นอย่างนั้น อย่าคิดว่าถ้าตายวันนี้ขอไปนิพพานเมื่อนั้น จะไปนิพพานทันที